ที่บ้านนะมีถ่านใช้ยังถ่านรีโมทอ่ะ
มี
มีแล้ว
เป็นถ่านใหม่รีโมท LG
ไม่ใช่ถ้าไม่มีถ่านเดี๋ยวให้เอาถ่านนี้ไปเอาเปล่า
ฮะ
เอาถ่านนี้ไปใส่ เนี่ยเอาถ่านนี้ไปใส่
ใช่ ต้อง
ใช้ได้เปล่าถ่านเนี้ย
ต้องผลิตเอ้ยต้องผลิตความรู้ธรรม
อ๋อถ่านนี่ต้องใช้ความรู้ทำ
ใช่ ไม่ใช่เผาไม่ใช่
ไม่ใช่ถ่านอ๋อไม่ใช่ถ่านเผา
ใช่มันเป็น
ต้องเป็นถ่านเป็นก้อน และถ่านนี่ต้องรู้ทำ
ผลิตความรู้ธรรมเหมือนกับ
อ๋อ
ถ้าถ่านหมด ไอ้ถ่านหมดมัน
มันต้องชาร์จถ้าถ่านหมดต้องชาร์จไหม
เราต้อง เราต้องชาร์จเลยบางทีก็
อ๋อต้องชาร์จเสื่อม ถ้าชาร์จเสื่อมแล้วเราเลิกชาร์จเลย
ต้องชาร์จแล้ว
แล้วเราก็เปลี่ยนถ่านใหม่ ได้ไหม ถ่านนี้มันใส่อะไรได้บ้างถ่านอ่ะ
ได้ ใส่รีโมทเฮ้ย
เออ รีโมทแล้วอะไรได้อีก
ใส่รีโมท เฮ้ยอัตโนมัติ
อ๋อใส่รีโมทได้ใส่อัตโนมัติได้
อัตโนมัติ คุม
ถ่านนี้ใส่แอร์ได้ไหม
ฮะ
ถ่านใส่แอร์ได้ไหม
ไม่ได้นี่ถ่
ไม่ได้ถ่านใส่แอร์ไม่ได้
านเอาไว้เอ้ย
ถ่านใส่ตู้เย็นได้ไหม
ใส่ได้เอ้ย
ตู้เย็นใช้ถ่านไหม
เอ้ยถ่านใส่พวกไอ้วิทยุสื่อสารได้
อ๋อใส่วิทยุสื่อสารได้แล้ววิทยุธานินใส่ได้ไหม
ได้หรือธานิน
ได้แล้ววิทยุนี่ไว้ทำอะไร
นะ
วิทยุไว้ทำอะไร ไว้เปิดเครื่องไฟได้ไหม
ไว้ ได้แต่ถ้าสำคัญแล้วมันจะ
ได้ อ๋อวิทยุธานินนี่เปิดเครื่องไฟได้เลย
ในวิทยุเป็นวิทยุสื่อสารช่อง
แล้วพูดเป็นไหมพูดวิทยุสื่อสารเป็นไหมเขาพูดยังไง
ใช่มันต้องมี
พูดยังไงบ้าง
ไมค์สื่อสาร
แล้ววิทยุสื่อสารมีเสาไหม
มี
แล้วจะพูดได้ไกล
ครับมันจะเป็นรุ่นแบบ
รุ่นยังไง
มีหลายรุ่น
เนี่ยแล้วมีรุ่นอะไรบ้างยกตัวอย่างนี้
รุ่นใหม่รุ่นเก่า
อ๋อมีรุ่นใหม่รุ่นเก่าแต่ไม่มียี่ห้อ เชียงกงมีขายไหมวิทยุ
ไม่ จริงผม นี่แล้วรุ่นใหญ่แล้ว
อ๋อเชียงกงนี่วิทยุรุ่นใหญ่
เอ้ยไอ้นี่ว่าทำมาจากอะไรวะ
เออเขาทำจากไหนวิทยุนี่เอาไว้ทำอะไรวิทยุอ่ะ
อะไรวะที่ไอ้ช่องเพลง
เออ อ๋อวิทยุไว้เลื่อนช่องเพลง
นั่นแหละ
มันจะมีดีเจอยู่ในวิทยุใช่ไหม
ใช่ ดีเจก็
แล้วเราขอเพลงใช่ไหม
ใช่ดีเจก็สื่อสารว่าจะเป็น
อ้าวจบ
ครับผม
อืม ครับ
จบครับ
เออ